ใครที่ประสบปัญหามากมายนะ การชักหน้าไม่ถึงหลังมีเงินไม่เยอะรายจ่ายมากกว่ารายรับ สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องผ่านพ้นมันไปให้ได้ ไม่ว่าคุณจะมีเงินสำรองเงินใช้จ่ายอะไร ไหนจะกินไหนจะใช้ไหนจะให้ลูก ถ้าคุณยังมีงานทำเชื่อว่าคุณก็ยังมีเงินนั่นแหละ แต่ถ้าคุณมีความจำเป็นต้องเพิ่มเงินโดยการกู้เงินมาใช้จ่าย แล้วก็ใช้ดำรงชีวิตให้อยู่รอดนั้น อยากจะกู้ก็ต้องลองกู้กันสักตั้ง สินเชื่อในตอนนี้ที่บอกว่ากู้ง่ายที่สุดเนี่ยก็จะเห็นเป็นสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์นะทำไมรู้ไหมเพราะว่าทุกคนทุกอาชีพเนี่ยสามารถจะเข้าไปกู้ได้ง่าย แล้วก็อนุมัติเงินได้ง่ายด้วยนะ โดยเฉพาะอาชีพในกลุ่มอิสระที่มีรายได้ไม่สม่ำเสมอ มีรายได้ไม่ประจำเนี่ยอยากให้คุณมองตัวนี้เป็นหลักเลย เพราะว่าคนที่มีรายได้ประจำเนี่ยบางทีเขาไม่น่าห่วงอะไรหรอก เขาไปกู้อะไรก็ได้ แต่ว่าพวกคุณเนี่ย ขนาดจะไปขอสินเชื่อเป็นแบบสินเชื่อส่วนบุคคลก็ทำได้ยาก ฉะนั้นสินเชื่อนาโนจะทำให้คุณยิ้มได้ แล้วก็บอกว่าคุณไม่ต้องใช้อะไรไปค้ำประกันทั้งสิ้น ที่สำคัญวงเงินคุณก็สามารถจะขอได้ตามใจคุณต้องการ แต่ว่าขอได้ตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นแค่นั้นนะ แหล่งเงินยักษ์ใหญ่ที่จะพูดถึงในวันนี้ บอกเลยว่าเขาเป็นน้องใหม่ของวงการ เขาเพิ่งจะเปิดตัวไปเนี่ยเมื่อประมาณเดือนตุลาคม 2565 เชื่อไหมว่าตอนนี้เขามีสินเชื่อหลักๆอยู่แค่ 4 ตัว นั่นก็คือสินเชื่อรถและรีไฟแนนซ์ สินเชื่อบ้านและโฉนดที่ดิน สินเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ รู้ไหมว่าสินเชื่อพวกนี้ คลังเนี่ยเขาค่อนข้างจะรับรองเลยล่ะ ฉะนั้นคุณสบายใจได้เป็นอีกเปลาะหนึ่งเลย เชื่อไหมว่าก่อนหน้านี้ ช่องของเราก็เคยพูดถึงสินเชื่อจากที่นี่เหมือนกัน เขาค่อนข้างมีสินเชื่อได้หลากหลายอย่างที่พูดไป และที่สำคัญสมัครได้ทุกอาชีพเหมือนกันหมดแถมถูกต้องตามกฎหมายเห็นไหม แล้วในวันนี้ขอพูดถึงสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ ฉะนั้นมันจะเหมาะกับคนที่มีรายได้แบบว่าไม่ประจำมากกว่า ฉะนั้นอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้า หรือใครก็ตามเนี่ยที่ทำธุรกิจเอง ถ้าคุณอยากจะมีเงินนะ ไปต่อยอดสิ่งที่คุณทำอยู่ อันนี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็แม้ว่าเป็นเงินทุนก้อนเล็กๆ ถ้าคุณค้าขายอยู่นะ อยากจะให้คุณเนี่ยลองกู้สินเชื่อตัวนี้ดู เชื่อไหมว่าเขาค่อนข้างเปิดกว้าง เพราะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ของเขาเนี่ย เขาให้สมัครได้หมดทุกคนเลยนะ แล้วทุกคนก็จะไม่เช็คเครดิตบูโรด้วย จะให้คุณกู้ได้เนี่ยนะเริ่มต้นที่ 1,000 บาทสูงสุดกันที่ 10,000 บาทกันเลยทีเดียว ผ่อนได้ก็เริ่มตั้งแต่ 6 เดือน สูงสุด 36 เดือน เหมือนกันแบบไม่ต้องค้ำใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าดอกเบี้ยก็อาจจะแอบแพงนิดนึงนะ แต่ว่าคิดไม่เกิน 33% อย่างแน่นอน คนสมัครก็ต้องมีอายุ 21-65 ปี รายได้ขั้นต่ำเนี่ยขอไว้เลยนะ ตั้งแต่เดือนละ 9,000 บาทแค่นั้น ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือว่าคุณจะต้องทำกิจการเป็นของตัวเอง หรือคุณประกอบอาชีพเป็นของตัวเองนะ ยิ่งคุณมีหน้าร้านมีที่อยู่ประจำเนี่ยยิ่งดีเลย คุณต้องเป็นคนที่ไม่ได้แบบย้ายร้านตัวเองไปบ่อยๆ หรือว่าไม่ได้มีที่ทางประจำอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดคุณเป็นแบบนี้จริงๆ คุณลองปรึกษากับเขาดูก่อนได้ แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นร้านค้าที่มีใบทะเบียนการค้าอยู่แล้ว คุณสามารถจะไปสมัครขอสินเชื่อส่วนบุคคลคือทำได้อีกตัวนึงด้วยนะ แถมให้นิดนึงในเรื่องของเอกสาร โดยเฉพาะเอกสารส่วนตัวอะไรเนี่ยไม่ค่อยหนักหนาเท่าไหร่คุณก็ถือตัวจริงไปด้วย แต่เอกสารประกอบนะ อย่างเช่นแสดงถึงอาชีพของคุณเนี่ย ถ้าคุณค้าขายใช่ไหมเวลานั้นเนี่ยคุณก็เก็บพวกใบเสร็จ ใบเช่าที่ใบซื้อขาย แล้วคุณก็เดินบัญชีเอาไว้ให้มันเรียบร้อยแบบสม่ำเสมอ แล้วถ้าเกิดว่าคุณพร้อมจริงๆ อยากจะสมัครจริงๆเนี่ย ก็สามารถสมัครได้ถึง 5 ช่องทางด้วยกันนะ เว็บไซต์ Line Facebook โทรศัพท์ หรือไม่ก็ไปสมัครที่สาขาก็ได้ แต่มีข้อแม้ว่าตอนนี้รับเฉพาะคนกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลทำไมรู้ไหมว่าก็เขายังไม่ได้ขยายสาขาไปที่ไหน ฉะนั้นคนต่างจังหวัดอาจจะต้องรอก่อน ในอนาคตเนี่ยเขากำลังขยายสาขาไปนะ แล้วก็ขยายไปอีกทั่วประเทศจริงๆ